ควันออกปากค่ะควันออกปากตอนนี้เราอยู่ที่ ไหนคะ
ภูทับเบิก
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ควันออกปาก กูไม่รู้สึกว่าตัวเองหนาว
ออกเพราะ
ไม่รู้สึก
หนาวมาก
ไหนตัวดูควันออกปากดิ
เดี๋ยวค่อยไปออกปากตอนเช้าเลย
ข้างล่างหนาวมากแต่ว่าเราอยู่ที่บ้าน หลังใหญ่มาก ก็ไม่รู้สินะข้างล่างหนาวไหม
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่ได้อวด ข้างล่างนะคะอันนี้บรรยากาศข้างล่างค่ะ เขาใช้ห้องน้ำรวม ข้างล่างเนี่ยหมั่นไส้โดน
มันจะจุดพลุมาเผาบ้าน
ใช่ แล้วก็มากับไอ้หมูนะคะคนนี้ แล้วก็ ป้าเติ้ง ไหนเพชร ก็ไม่รู้สินะข้างล่างหนาวไหม โสดครับโสดกูรู้มึงจะพูด ไหนตัวควันออกปากไหม <laughs> หนาวมากควันออกปาก